เท่านี้ก็ได้เสิร์ฟแล้วนะคะ กล้วยทอดสัญชาติกัมพูชา เราก็ค่อยๆทำไปนะคะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วนำกล้วยที่ได้ใส่ลงไปในแป้งที่เราปรุงเอาไว้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับกล้วยทอดสัญชาติกัมพูชา กล้วยน้ำว้าสุกนำมาหั่นทำเป็นเส้นยาวๆ คลุกแป้งด้วยงาใส่กะทินำไปทอด กรอบๆนุ่มๆ สูตรทำง่ายด้วยวัตถุดิบในครัว แปรรูปกล้วยให้อร่อยและมีประโยชน์นำไปต่อยอดทำขายได้ด้วยค่ะ เจ๊ปานจะเริ่มต้นจากการเตรียมแป้งก่อนเลยนะคะ เตรียมโถปรุง ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้ค่ะ แล้วก็แป้งสาลีนะคะ เติมน้ำกะทิ จะใส่นมสดแทนกะทิก็ได้ค่ะ น้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อย และน้ำปูนใสเพิ่มความกรอบค่ะ เจ๊ปานใส่น้ำปูนใสสำเร็จรูปแบบนี้ สามช้อนโต๊ะค่ะ และสุดท้ายค่ะ งาขาวนะคะ จะนำไปคั่วก่อน หรือว่าเป็นงาที่ยังไม่ต้องคั่วก็ได้ค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันนะคะ เตรียมกล้วยน้ำว้าปอกเปลือกให้เรียบร้อย เจ๊ปานใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกกำลังทานแบบนี้ค่ะ นำมาหั่นแบ่งครึ่งเลยนะคะ อยากทานเท่าไหร่ก็หั่นเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานได้ประมาณนี้นะคะ เตรียมกระดาษรองอาหาร หรือว่าจะเป็นถุงพลาสติกใส่อาหารก็ได้ค่ะ แล้วก็ไม้พายแบบนี้ หรือจะเป็นสาก หรือจะเป็นไม้อะไรก็ได้ที่มีน้ำหนักนะคะ วางกล้วยลงไปในกระดาษทีละชิ้น แล้วก็พับกระดาษนะคะ ค่อยๆใช้ไม้พาย ทุบเนื้อกล้วย ให้เป็นเนื้อเละแบบนี้ค่ะ ให้เนื้อแบนๆเลยนะคะ ใช้วิธีนี้ทำไปเรื่อยๆอย่างเบามือค่ะ ใช้ไม้พายทุบเบาๆที่เนื้อกล้วย กล้วยก็จะเละแล้วก็ยาวขึ้นนะคะ จะเป็นแผ่นๆออกมาเลยค่ะ เราก็ค่อยๆทำไปนะคะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วนำกล้วยที่ได้ใส่ลงไปในแป้งที่เราปรุงเอาไว้นะคะ กล้วยที่เราทุบเรียบร้อยแล้ว นำหย่อนลงไปในแป้งหมักที่เราทำเอาไว้เลยค่ะ ใช้ทัพพีราดแป้งให้ทั่วเนื้อกล้วยแบบนี้เลยค่ะ เจ๊ปานก็จะเตรียมน้ำมันสำหรับทอดในกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางแล้วค่อยๆหย่อนกล้วยชุบแป้งนำลงไปทอดเลยค่ะ พยายามวางอย่าให้กล้วยติดกันนะคะ เวลาทอดจะได้ไม่ติดเนื้อกัน เว้นระยะกล้วยให้ห่างพอสมควรเลยค่ะ พอกล้วยเริ่มร้อนแล้ว เนื้อกล้วยร่อนออกจากกระทะกลับด้านได้เลยนะคะ กล้วยทอดกัมพูชาแบบนี้ไม่ต่างจากกล้วยทอดบ้านเราเลยค่ะ เพียงแต่นำกล้วยไปทุบให้ยาวๆก่อน ก็จะได้เนื้อสัมผัสของกล้วยที่อร่อยคนละแบบจากกล้วยแขกบ้านเราค่ะ กล้วยทอดร้อนทั้งสองฝั่งแล้ว สีเหลืองสวยน่าทานแล้ว เราก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ นำไปพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่ากล้วยจะหมดค่ะ ตอนนี้กล้วยทอดของเราหอมอบอวนทั่วบ้านเลยค่ะ เท่านี้ก็ได้เสิร์ฟแล้วนะคะ กล้วยทอดสัญชาติกัมพูชา ทำกินเองง่ายๆค่ะ แป้งกรอบนอกนุ่มในนะคะ เจ๊ปานลองชิมดูแล้ว รับรองความอร่อยค่ะ กรอบมากๆ ด้านในกล้วยได้เนื้อสัมผัสที่นุ่มๆ หอมอร่อยงามากๆค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย By เจ๊ปานสำหรับคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ